สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ อยู่กับน้องนะคะ แล้วก็อยู่หลังรถแล้วก็ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเมื่อกี้ แล้วก็มีน้ำให้เล่นนะคะ หลังรถ น้ำน้ำน้ำ สนุก ก็ คือ แบบละ โอเค นี่ก็แบบว่า ไอ้คะ ก็อยู่บนรถแล้วก็สนุกมากๆเลย นี่คือใครคะ คือใคร คือใคร
คนเก่งครับ
คือคนน้องคือเป็นหลานนั่นเองนะคะโอ้โห สนุกมาก
ปลายคลิป N' Pai ช่องอะไรอ่ะ อยากเปิดดูบ้าง
เอาแท็บเล็ตมา
ฮะ
เอาแท็บเล็ตมา
ไม่แค่บอกช่องเฉยๆจะได้ดู
ไม่มันเปิดอันนี้มาได้ ไปเอาแท็บเล็ตมาเดี๋ยวมาให้มา ดูเดี๋ยว
กลัวแท็บเล็ตหล่น
เดี๋ยวไม่หล่น